สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตครับ วันนี้เราจะมาอยู่ด้วยกันในส่วนของบทที่ 4 นะครับ ในเรื่องของ graphing quadratic equation นะครับ หรือว่าการเขียนกราฟของสมการกำลังสองจริงๆแล้วการเขียนกราฟของสมการกำลังสองเนี่ยครูก็ได้แตะๆไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตั้งแต่บทในเรื่องของการแยกตัวประกอบเนาะแล้วก็ในส่วนของบทของสมการกำลังสองแต่วันนี้ครับเราจะมาเน้นๆเนื้อๆกันในส่วนของวิดีโอนี้กันเลยครับผมอ่ะมาลองดูกันนะครับในส่วนของบทที่ 4 นะครับในเรื่องของ graphing quadratic equation นะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้เลยนะครับคือนักเรียนจะต้องสามารถจำแนกได้ครับว่าตัวไหนนะครับตัวไหนนะครับเป็นกราฟของสมการกำลังสองนะครับที่เป็น 2 ตัวแปร นักเรียนจะต้องบอกได้ว่าสมการกำลังสองตรงไหนนะอันนี้ตรงสมการไหนเป็นสมการกำลังสองหรือว่าสมการไหนเป็นสมการที่ไม่ใช่สมการกำลังสองนะครับอย่างที่2ครับนักเรียนต้องสามารถหา axis นะครับ of symmetry นะครับ and vertex of parabola นะครับอ้าวมีคำคำนี้ครับทุกคนมีคำว่า parabola ครับอ่ะคำว่า parabola เนี่ยครับมันคืออะไรครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะครับในส่วนของ parabola เนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับแต่ตอนนี้ครูขอปิดไว้ก่อนนะครับในส่วนของบทที่ 3 ในส่วนของเรื่องที่3นะครับ learning object อันที่3นะครับก็คือนักเรียนต้องสามารถหา intercept ของ parabola ได้นะครับอย่างที่ 4 ก็คือนักเรียนต้องสามารถกราฟ quadratic equation in two variable ได้นะครับก็คือสามารถที่จะเขียนกราฟของสมการกำลังสองได้นั่นเอง และสุดท้ายครับนักเรียนจะต้องสามารถแก้ปัญหานะครับหรือว่าหาคำตอบที่เป็นตัว maximum หรือว่า minimum ของตัวโจทย์ปัญหาต่างๆ ได้นั่นเองครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราพูดถึง learning object กันไปแล้วนะครับ ในส่วนแรกนะครับที่จะพาให้พวกเราได้ไปรู้จักกันนะครับ ในเรื่องของ graph of quadratic equation ครับ ทุกคนครับอย่าลืมนะว่าตอนนี้เรามีคำถามกันอยู่ว่า เอ๊ะพาราโบลาคืออะไรนะครับอ่ะมาลองดูกันครับ เขาบอกว่า ตัวสมการกำลังสองเนี่ยครับสามารถนะครับที่จะเขียนได้นะครับ อยู่ในรูปนะครับที่แตกต่างกันอยู่ 2 รูป รูปหนึ่งเราเรียกว่า standard form ครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งเราเรียกว่า vertex form ตรงนี้ถ้าใครมีไฮไลท์กูอยากให้ไฮไลท์ไว้นะครับ ตรง standard form แล้วก็ vertex form เพราะว่าต่อจากนี้ต่อไปอะครับเราจะใช้คำว่า standard และ vertex form เยอะมากนะครับผมอ่ะแล้วเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยนะครับคุณจะสามารถเนี่ยนะครับเขียนกราฟสมการกำลังสองได้ โดยวิธีการนะครับ การเขียนกราฟอย่างแบบง่ายๆนะครับผมโดยวิธีการนะครับ โดยวิธีการดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น standard form นะครับ ตัว standard form หรือว่าตัวฟอร์มเนี่ยนะครับ เราจะนิยมเขียนนะครับ ถ้าเป็น standard form นะทุกคนไฮไลท์เลยนะครับ ถ้าเป็น standard form เราจะเขียนเป็น y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx แล้วก็บวก c ครับ ในคำอธิบายเนี่ยอธิบายถึงตัว a ตัว b แล้วก็ตัว c นะครับว่าทั้งหมดต่างเป็นอะไรครับ จำนวนจริงนะครับ โดยที่ a เนี่ยนะครับ อันนี้ไฮไลท์อีกเช่นเดียวกันนะ ใครมีไม่มีไฮไลท์ใช้ปากกาแดงนะครับ ถ้าใครมีไฮไลท์ไฮไลท์เลยนะครับ ตรงส่วนนี้สำคัญมาก เพราะว่า a เนี่ยนะครับต้อง not equal to 0 ครับทำไมล่ะครับครู เพราะว่าถ้าตัว a เกิดเป็น0ขึ้นมา ตัว x กำลังสองนี้จะถูกตัดหายไปเลยถูกไหมครับ จะเหลือแค่ bx บวก c และนี่แหละครับที่จะทำให้สมการนี้ไม่กลายเป็นสมการกำลังสองนั่นเองครับทุกคน เพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้ว standard form จึงเขียนได้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เก่งมากครับ พูดพร้อมกันกับครูอีกครั้งนึงครับ standard form นะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เก่งมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอเราจำ standard form ได้ วันนี้ครูขอขยายความรู้ของเราไปอีกนิดหนึ่งครับโอเคไปดูตัวของ vertex form กันบ้างนะครับ vertex form เนี่ยครับเขาบอกว่าในฟอร์มเนี่ยนะครับเราจะเขียนนะครับตัว quadratic equation ในฐานะของการเป็นนี่นะครับ อันนี้ไฮไลท์ vertex form แล้วก็ไฮไลท์ตัวสมการไว้นิดนึงนะ ว่าสมการตัวนี้ครับจะเขียนในรูปของ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองครับ แล้วก็บวก k ครับ โดยที่ a h และ k ครับต่างไปแล้วนะครับจำนวนจริงอีกแล้วนะครับ และเช่นเดียวกัน a does not equal 0 ครับ a ต้องไม่เท่ากับ10เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราลองมาดูตรงนี้เนาะนะครับเขาบอกว่า vertex form เนี่ย is so named because นะครับ มันจะง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันบอก h แล้วบอก k แบบตรงๆตัวมาเลยนะครับ มันบอกอะไรมาครับ มันบอก vertex มาครับ ซึ่ง vertex เนี่ยคืออะไร central point ครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักคำว่า vertex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ขอให้ผ่านตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเขามาเจอคำนี้นะครับ of your parabola ครับโอเค ตรงนี้นะครับไฮไลท์กันนิดนึงนะครับ ปกติแล้วนะครับพาราโบลาเนี่ยเราจะนิยมใช้นะครับในการเป็นชื่อแทนนะครับ ชื่อแทนนะครับ อันนี้เขียนไว้ก่อนนะครับ ชื่อ แทนนะครับ กราฟนะครับของสมการกำลังสองนะครับกราฟของสมการกำลังสองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้นะครับเราถามว่าถ้าวันนี้ครูถามว่าพาราโบลาคืออะไร เราก็เลยบอกได้ว่าอ๋อมันก็คือชื่อแทนกราฟของสมการกำลังสองหรือถ้าย่อสั้นๆเลยพาราโบลาก็คือกราฟของสมการกำลังสองนั่นแหละครับจากเดิมที่เราต้องเรียกว่ากราฟสมการกำลังสองกราฟของสมการกำลังสองหรือว่า quadratic equation ใช่ไหมครับกราฟ of quadratic equation ใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนใหม่ไอ้จากคำยาวๆเนี่ยย่อสั้นๆเลยเหลือคำว่าพาราโบลาเท่านั้นเองนะครับอ่ะโอเค เมื่อกี้นี้นะครับครูพาพวกเราดูทาง standard และ vertex แต่ยังไม่ได้พาพวกเราดูตัวอย่างกันนิดหนึ่งนะครับเด็กๆครับ y เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก 1 แสดงว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ standard form ซึ่งมีตัว a ไหมมีใช่ไหมครับ มีตัว b ไหมมีถูกไหมครับ และมีตัว c ไหมครับ มีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยสามารถหา a หา b หา c ได้จากการเรียนรู้ในเรื่องที่ผ่านมาอยู่แล้วใช่ไหมโอเคนะครับ ในขณะเดียวกัน vertex form ถ้าเราจำได้ว่า vertex form อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายังจำไม่ได้ อย่าเพิ่งกังวลใจนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆท่องแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆคาบในทุกๆคลิปวิดีโอของพวกเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้นะครับว่าตัว a ตัว h และตัว k เนี่ยนะครับมันคือตัวเลขที่อยู่ในตัวของ vertex form นะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเรามาดูข้อนี้ตัว a มีไหมครับ จริงๆมีนะปรากฏอยู่ก็คือเท่าไหร่ครับ 1 ครับ ตัว h มีไหมครับอ้าวคุณน็อตตรงนี้มันเป็นลบ h แต่ตรงนี้มันเป็น1อะครับ แสดงว่าตัว h ของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ1ถูกต้องครับเก่งมากทำไมถึงรู้ว่าเป็นลบ1ล่ะครับ เราก็ใช้วิธีการเปรียบเทียบเลย เพราะว่า 1 ต้องเท่ากับลบ h ใช่ไหมครับ แสดงว่า h เดียวก็จะมีค่าเท่ากับลบ1สุดยอดไปเลย และทำไมต่อครับ2ลบ2กับบวก k มันต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เหมือนกันก็คือลบ2เท่ากับ k แสดงว่า k เดียวก็ต้องเท่ากับลบ2นะครับโอเค เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ลองดูสมการก้อนนี้ครั้งหนึ่งครับ สมการก้อนนี้ทุกคนครับ ตัว a มีค่าเท่าไหร่ตอบพร้อมกันเลย เก่งมากนะครับ คือลบ2นะครับ ตัว h มีค่าเท่าไหร่ครับ 3 ใช่ไหมครับ และตัว k มีค่าเท่าไหร่ครับ 4 เห็นไหมพอเราสามารถเปรียบเทียบนะครับ ไม่ว่าเราจะเจอตัวเลขโดยเครื่องหมายอะไร เราจับตัวเลขนั้นไปเปรียบเทียบกับ vertex form นะครับ เราก็จะสามารถหาทั้งตัว h และตัว k ได้นั่นเองครับ ทุกคนครับ พอเรามาถึงจังหวะนี้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถนะครับบอกและก็อธิบายนะครับ ในส่วนของการเป็น U shape นะครับเขาบอกว่า when graph นะครับ quadratic equation of the form ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเขียนกราฟภายใต้สมการนะครับ ด้วย y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c หรือว่า y เท่ากับ ax ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k นะครับ เราจะทำให้มันเป็น smooth U shape นะครับ หรือว่า reverse U shape นะครับ โดยการเรียกมันนะครับว่าพาราโบลานะครับโอเค เห็นไหมบอกแล้วว่าทำไมครับพาราโบลาเนี่ยก็คือทำไมครับ ก็คือตัวแทนนะครับ ชื่อแทนของกราฟของสมการกำลังสองนั่นเองครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมาลองดู example 1.1 กันเลยครับทุกคนนะครับ ทุกคนครับ ข้อแรกโจทย์บอกว่า determine which form is ขอโทษครับ determine which form of is equation be quadratic equation ครับ เขาบอกว่าให้กำหนดให้หน่อยซิให้ระบุให้หน่อยว่าสมการไหนครับ สมการไหนนะ เป็นสมการกำลังสองครับ ลองดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 เป็นสมการกำลังสองไหม เป็นใช่ไหมครับข้อนี้เป็นนะครับทำไมถึงเป็นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เป็นเพราะมีอะไรครับ เพราะมี x กำลังสองนั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ข้อที่ 2 เป็นไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ ไม่เป็นเพราะอะไรครับ ไม่เป็นเพราะไม่มีนะครับ ไม่มีกำลังสองนะครับโอเค เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้อที่ 3 เป็นหรือไม่เป็นครับ แน่นอนครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะนะครับ เป็นเพราะมี x กำลังสองนะครับข้อที่ 4 ครับ เป็นหรือไม่เป็นครับ ตัวนี้เราอาจจะยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองดูดี เฮ้ย มันเหมือนฟอร์มอะไรครับ vertex form เลยนะครับ เป็นตัว x นะครับ แล้วก็มีกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นไหม เป็นครับ เป็นเพราะอยู่ในอะไรครับ เพราะนะครับอยู่ใน vertex form นะครับ อยู่ใน vertex form นะครับ โอเคครับ ข้อที่ 5 เป็นไหมครับ เป็นเหมือนกันครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะนะครับมีลบ x ยกกำลังสองนะครับ ข้อที่ 6 เป็นไหมครับ ไม่เป็นครับ ไม่เป็นเพราะอะไรครับ ไม่เป็นเพราะไม่มีนะครับกำลังสองนะครับ โอเค แค่นั้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราจะสามารถแยกได้แล้วครับว่าสมการใดเป็นสมการกำลังสองหรือสมการใดไม่เป็นสมการกำลังสองจากวิธีการดูตัวกำลังสองของเรานั่นเองครับ ถ้าเรามี x กำลังสองแสดงว่ามันก็เป็นสมการกำลังสองถ้าเรามี x บวกตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งนะตัวเลขนะครับแล้วทั้งหมดยกกำลังสองอย่างเช่นข้อที่4เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรเหมือนกันครับสมการกำลังสองเช่นเดียวกันเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับไปกันต่อนะครับในข้อที่2ครับเขาบอกว่า find the value of a and b and c นะครับ from standard form โดยที่เขาเขียน standard form มาให้ทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นง่ายมากเลยทุกคนครับ standard form เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก4แสดงว่าในข้อนี้ a เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนในข้อที่1 a เท่ากับ1ถูกต้องครับ b เท่ากับ1ครับเก่งมากและ c เท่ากับลบ6โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่มีอะไรยากเลยนะครับเนี่ยดูจากโจทย์แล้วก็สามารถตอบได้ถ้าเด็กๆสามารถบอกหา a หา b หา c ได้แค่นี้ครูก็สบายใจแล้วนะครับข้อที่2ครับทุกคน y เท่ากับลบ 2x กำลัง2ครับ a ปรากฏไหมครับปรากฏคือเท่าไหร่ครับลบ2 b ปรากฏไหมไม่มี b ครับครูแต่ b มันคืออะไรอยู่0นั่นเองครับ c ปรากฏไหมไม่มีเหมือนกันครับครู c ก็ต้องเป็น0ครับเพราะฉะนั้นแล้วจบแล้วครับข้อที่2 a เป็นลบ2 b เป็น0แล้วก็ c เป็น0นั่นเองครับข้อที่3ครับก่อนที่จะทำอะไรเนาะครูอยากจะให้เราเขียนนะครับดีกรีนะครับเขียนสัมประสิทธิ์นะครับเรียงตามดีกรีขอโทษเขียนตัวแปรนะครับเรียงตามดีกรีเราก็จะพบว่า y เนี่ยเท่ากับ9บวก x กำลัง2แบบนี้ไม่สวยนะครับไม่สวยขอเปลี่ยนใหม่กลายเป็น y เท่ากับ x กำลัง2บวก9นะครับแบบนี้จะสวยกว่าซึ่งเราก็จะพบว่า a คือเท่าไหร่ครับ1นั่นเองครับ b ก็จะเท่ากับ0นะครับเพราะไม่ปรากฏตัว bx เนาะแล้วก็ c ก็จะมีค่าเท่ากับ9นั่นเองครับเก่งมากนะครับ โอเคอ่ะต่อไปนะครับข้อที่4ครับอยากจะได้ตัว standard form ใช่ไหม standard form มีตัว 2y ไหมครับมีตัวสัมประสิทธิ์คูณ y ไหมไม่มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะทำอะไรครับเดี๋ยวขอเรียงสัมประสิทธิ์นิดนึงครับ 2y เท่ากับลบ x ยกกำลัง2บวกกับ 4x เก่งมากครับเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า y เดียวจะมีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน2อ้าวครูน็อตครับลบเศษ1ส่วน2มันกำลังจะมาจากไหนตัวนี้เลยครับทุกคนนะครับถ้าเราเห็น2มันคูณกับตัว y อยู่ใช่ไหมเราย้ายฝั่งไปหารใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็น ลบเศษ1ส่วน2ของ x กำลัง2ครับแล้วก็บวก4ส่วน2ครับของ x แต่เขียนแบบนี้ก็ยังไม่สวยครับทุกคน เพราะฉะนั้นขอมาปรับใหม่อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอขีดเส้นแบ่งหน้าแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น y เดียวจะเท่ากับลบเศษ1ส่วน2 x ยกกำลัง2ครับ บวกกับ 2x แบบนี้จะสวยกว่าครับ เพราะอะไรครับ4ส่วน2มันสามารถที่จะตัดกันได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะสามารถบอก a ให้กับครูได้ถูกไหมครับ a เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนลบ1ส่วน2เก่งมากครับ b เท่ากับเท่าไหร่ครับ2และ c เท่ากับ0โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ แสดงว่าแบบนี้เราจะทำกราฟของพาราโบลาได้อย่างแน่นอนแน่ใช่ไหมฮะโอเค ข้อที่5ครับ ทุกคนครับ y เท่ากับ x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ ทุกคนก็จะเขียนไปไงครับ เฮ้ยคุณน็อตครับ มันไม่เห็นมีตัว ax กำลัง2เลย ใช่ครับ ตัวนี้มันอยู่ในรูปของอะไรครับ vertex form ใช่ไหมครับ ซึ่ง vertex form สามารถแปลงเป็น standard form ได้ไหม ได้แน่นอนครับ เราก็ท่องมาเนาะว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองทุกคนจำได้ไหมหน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับอะไรครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกอะไรครับ หลังยกกำลังสองแสดงว่าถ้าเกิดว่าครูมี x บวก3ยกกำลังสองครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ x ยกกำลังสองครับ บวกกับ 6x ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ9นั่นเองใช่ไหมครับเห็นไหมไม่ยากเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนตามครูไม่ทันครูขออนุญาตเขียนอธิบายเป็นอย่างนี้ครับ2คูณตัวหน้าแล้วก็คูณตัวหลัง แล้วก็บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าเราจะสามารถเขียนมันให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ x ยกกำลังสองครับบวก 6x แล้วก็บวก 9 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเจอ a ยังเจอแล้วใช่ไหมครับ a ก็คือ 1 b คือ 6 c ก็คือ 9 นะครับโอเค ไม่ยากใช่ไหมครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 6 ครับ เป็นกำลังสองเหมือนกันครับ เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเดี๋ยวเราค่อยๆกระจายกันเนาะ แต่ตอนนี้ข้อนี้นะครับระวังดีๆนะ มีเครื่องหมายติดลบมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆกระจายกันนะครับ เราเริ่มจาก x บวก1ส่วน2ยกกำลังสองก่อน เป็นหน้ากำลัง2ครับ บวก2คูณตัวหน้าก็คือ x แล้วก็คูณตัวหลังก็คือ1ส่วน2แล้วก็บวกด้วยตัวหลังนะครับ ก็คือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ว่าลบของอะไรครับ ลบของ x ยกกำลัง2นะครับ2กับ x กับ1ส่วน2คูณกัน2กับ2ตัดกันครับ เหลือแค่บวก x เฉยๆนะครับ แล้ว1ส่วน2ยกกำลัง2ก็กลายเป็น1ส่วน4ครับ เรากระจายตัวติดลบเข้าไปเนาะนะครับ อันนี้ขอเขียนแบ่งหน้านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรากระจายตัวติดลบเข้าไป y ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับอะไรครับ ลบ x ยกกำลัง2ลบ x แล้วก็ลบ1ส่วน4ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเจอ a ยัง เจอแล้วถูกไหมครับ a อยู่หน้า x กำลัง2นั่นก็คือ ลบ1ครับ b อยู่หน้า x ก็คือลบ1เช่นเดียวกัน และ c เป็นตัวค่าคงที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือลบ1ส่วน4นั่นเองครับเก่งมากนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนทำมาถึงหน้า 2 แล้วนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยน vertex เป็น standard form ได้ แล้วถ้าเป็น standard form อยู่แล้ว ทุกคนก็สามารถหา a ได้ b ได้ c ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปต่อในส่วนของ vertex form กันอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ type of parabola นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้พวกเรานะครับกลับไปลองจำเนาะนะครับในส่วนของการบ้านของวันนี้เลยนะ ก็คือจำ vertex ให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็จำ standard form ให้ได้นะครับ ใครจำไม่ได้นี่เขียนใส่กระดาษแล้วแปะฝาบ้านไว้เลยนะครับผมเราจะใช้แบบนี้กันตลอดตลอดเนาะนะครับอ่ะข้อที่2ข้อที่ 3 ครับ Find the value of a, h and k นะครับ from standard form อันนี้ขออนุญาตแก้นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ standard form นะครับ ต้องเป็น ver อะไรครับ vertex form นะครับผมอ่ะโอเค form vertex form นะครับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ a มีค่าเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ a เท่ากับ 2 h เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 นะครับแล้วก็ k เท่ากับ 3 นะครับ เผื่อไม่มั่นใจนะครับ ตรงนี้ครูขออนุญาตให้พวกเราเขียนลบ1เท่ากับ h อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับลบ1เท่ากับลบ h เนาะ โอเคเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับลบ1เท่ากับลบ h นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว h เดียวนะครับ ก็จะเท่ากับ1นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนะครับ อันนี้เขียนทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าหนูจะตอบได้หรือตอบไม่ได้นะ เพื่อให้เรานะครับ เวลาที่กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ไม่ลืมเนาะนะครับ3เท่ากับ k นะครับ เพราะฉะนั้น k เดียวจะเท่ากับ3นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 ครับ y เท่ากับลบ 3x ก็กำลัง2บวก5ทุกคนครับ ตัวนี้เป็น standard form ไหมครับ จริงๆเป็นนะครับ เห็นไหม ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็น standard form เอ้ยขอโทษ อันเนี้ยครับ ทุกคนคิดว่าเป็น vertex form ไหมครับ ทุกคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันไม่น่าจะเป็น vertex form ใช่ไหม มันน่าจะเป็น standard form ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วไม่ครับ จริงๆแล้วมันสามารถที่จะเป็น vertex form ได้ ถ้าเราเขียนกระจายให้อยู่ในรูปแบบนี้ครับ y เท่ากับลบ3ครับ คูณกับ x ลบอะไรครับ0ทั้งหมดยกกำลัง2เห็นไหม x ลบ0ยกกำลัง2หรือว่า x ยกกำลัง2ต่างก็มีอะไรครับ ค่าเท่ากันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า standard form ตัวนี้เปลี่ยนให้เป็น vertex ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วยตัวสุดท้ายก็คือบวกด้วย 5 เพราะฉะนั้นอย่างเดิมที่ครูบอกเลยครับ เราจะเอามันมาเปรียบเทียบกันลบ0เท่ากับลบ h เพราะฉะนั้น h เดียวเท่ากับ 0 เก่งมากครับ และในขณะเดียวกันตัว k ครับ k อยู่ข้างหลัง 5 เท่ากับ k นะครับ เพราะฉะนั้น k เดียวเท่ากับ 5 แต่เราเจอตัว a ชัดๆอยู่แล้วเนาะ a ก็คือเท่าไหร่ครับลบ3นะครับ เพราะฉะนั้น a ลบ3 h เป็น 0 k เป็น 5 นั่นเองครับ อ่ะ เสร็จข้อ 1 ข้อ 2 แล้วต่อไปในข้อที่ 3 ครับ y เท่ากับ5คูณ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ครับทุกคนก็จะบอกได้แล้วว่า a เท่ากับ 5 แน่นอนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบเลย 3 เท่ากับอะไรครับลบ h เพราะฉะนั้น h เดียวก็จะเท่ากับลบ3เอามาเขียนตรงนี้เลยครับแล้วก็แบ่งหน้าเนาะตัวข้างหลังมี k ปรากฏไหมครับไม่มีครับฉะนั้น0เท่ากับ k k เดียวก็ต้องเท่ากับ0นะครับตรงนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับข้อที่4นะครับข้อที่4เหมือนกันเลยเราต้องเปลี่ยนจาก general จาก standard form ใช่ไหมครับให้กลายเป็น vertex form ก็จะกลายเป็น y เท่ากับลบของ x ลบ0ยกกำลัง2นะครับแบบนี้เราจะได้มองได้ง่ายขึ้นเนาะเราก็เปรียบเทียบเลยครับลบ0เท่ากับลบ h ใช่ไหมครับ h เดียวก็จะเท่ากับ0และในขณะเดียวกันอย่าลืมนะครับมีอีกตัวหนึ่งก็คือ0เท่ากับ k เพราะฉะนั้น k เดียวก็จะเท่ากับ0เราก็เลยเจอตัว a ตรงนี้ครับ a ก็เป็นลบ1 h ก็เป็น0แล้วก็ k ก็เป็น0นั่นเองครับข้อต่อไปครับข้อที่5นะครับ a ตรงนี้ครูเติมก่อนเลยเป็น1ส่วน2เนาะนะครับแล้วก็มันเปรียบเทียบกันนะครับ3เท่ากับอะไรครับ ลบ h เพราะฉะนั้น h เดียวก็จะเท่ากับลบ3เก่งมากครับแล้วก็แบ่งหน้าเนาะลบ1ส่วน3นะครับลบ1ส่วน3เท่ากับอะไรครับเท่ากับ k เพราะฉะนั้น k เดียวก็เท่ากับลบ1ส่วน3ก็เลยเติม h เป็นลบ3แล้วก็ k เป็นลบ1ส่วน3ได้นั่นเองครับสุดท้ายนะครับข้อที่6ครับข้อที่6เนี่ยไฮไลท์นิดนึงนะครับตรงที่มีเลข2อยู่เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่สามารถหา vertex form ได้เลยแต่เราจะต้องทำไมครับเราจะต้องย้าย2นะครับที่เป็นตัวคูณของ y เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะเพราะฉะนั้นจะได้ y เท่ากับลบ1ส่วน2นะครับคูณกับ x บวก1ส่วน5นะครับทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ3ส่วน2บางคนถามว่าคุณน้อยครับ2เนี่ยผมต้องเอาเข้าไปในกำลัง2ด้วยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ต้องนะ2เนี่ยมันเจอดักแค่ตัวข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันบางคนบอกว่าคุณน็อตครับเอา2วางไว้แค่ตัวหน้าได้ไหมหารแค่ตัวหน้าได้ไหม3ไม่หารด้วยได้ไหมหรือว่าผมลืมหาร3ข้างหลังได้เปล่าคำตอบคือไม่ได้เหมือนกันเนาะเวลาเราเอา2หารเราต้องหารตลอดทั้งสมการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับตอบได้เลยว่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ1ส่วน2แล้วก็เปรียบเทียบเลยก็คือ1ส่วน5เท่ากับลบ h เพราะฉะนั้น h เดียวเท่ากับลบ1ส่วน5นั่นเองครับและในขณะเดียวกันนะครับแบ่งหน้าด้วยเนาะก็จะได้ว่า3ส่วน2นะครับเท่ากับ k ฉะนั้น k เดียวเท่ากับ3ส่วน2ครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพบว่า h เดียวเท่ากับลบอะไรครับลบ1ส่วน5และ k เดียวเท่ากับ3ส่วน2นั่นเองครับอ่ะวันนี้นะครับเราได้รู้จักในตัวของเรื่องของพาราโบลาว่าพาราโบลาคืออะไรครับพาราโบลาคือตัวแทนของกราฟของสมการกำลังสองแล้วเรารู้จักอะไรครับเรารู้จัก standard form ซึ่งมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ Y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ โดยที่ a ต้องเป็นยังไงครับ ไม่เท่ากับ0นะครับ และในขณะเดียวกันเราก็รู้จักในเรื่องของ vertex ได้นะครับ ว่าเป็น vertex ก็คืออะไรครับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k โดยที่ a ก็ต้องไม่เท่ากับ0เช่นเดียวกันเนาะ แล้วเราก็ไปหาแต่ละตัวได้เนาะ หาค่าของ a ของ b ของ c ได้ หรือหาค่าของ a ของ h ของ k ได้นะครับ วันนี้เชื่อว่าพวกเราน่าจะได้เรียนรู้ตามทันนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงวิดีโอคลิปตรงไหนนะครับที่เราไม่ทันอย่าลืมนะกด pause แล้วก็ลองกดฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็วันนี้นะครับไม่มีการบ้านนะครับสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ แต่อยากจะให้พวกเราเนาะจำไว้เลยนะครับ อยากจะให้การบ้านของพวกเรานะครับ นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากจำให้ได้ว่า standard form เขียนยังไง vertex form เขียนยังไง ขอแค่ 2 อย่างเท่านี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราจะกลับมาเจอกันใน EP ที่ 2 นะครับ ในเรื่องของสมการกำลังในเรื่องของกราฟของสมการกำลังสองวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ